แกนไม่ออก
แกนไม่ออกหมดแล้วมั้ง เอาแล้วจะเชื่อมยังไงไม่เอาค้างไว้สูงๆอ่ะ
ไม่ได้
อืม
สูงไม่ได้
เอาแล้วประกอบแล้วจะใส่ทางไหนอีกอะไม่ให้มันโดนอีกอะ ไม่ให้มันสีอะเอาผ้าอะไรมาคลุมไม่ได้เหรอ
มันอ่อนวะ มันอ่อนเชื่อมปุ๊บก็อ่อนเลย
เอายางพลาสติกอะมาคลุมไว้ไอ้มัน ใส่ปอกอะ อืม ทำไมมันกระเด็นล่ะ ใส่แว่นตาล่ะ ทะลุกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย โอมทะลุอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ซื้อท่อใหม่แล้วมั้งนี่ ไม่ได้อ่ะ มันร้อนนะ
มันบาง
เออมันบางมันเชื่อมไม่ได
มันโดนถูมันบาง
้
นอกจากเราต้อง ต่อท่อให้มันอ่ะ
ใช่มันต้องมาสวมท่อแล้วก็เชื่อมอันนี้ไม่มีท่อสวมมาดิ
อืมต้องสวมท่อเลยเชื่อม เพราะว่าตรงที่มันโดนสีมันบางพอเรา พอเราแตะปุ๊บ มันวิ่งหนีเลย อืม
จะไปหาท่อที่ไหนอ่ะ
ท่อมีแต่ว่า
มันจะอยู่ไหมอ่ะ
เราไม่มีเวลาเชื่อมให้เขาดิ
เออโทรบอกเจ้าของเขา